พัฒนาศักยภาพอสมเที่ยวชาตินะครับ เพราะว่า ถ้าเยาวชนไทยในวัยแรงงานหรือ
ประเทศ รวมถึงเป็นผู้นำในการบริโภคนิยม ทำให้อสมจำเป็นต้องมีการพยายามค้นหา และพัฒนารูปแบบนวัตกรรมสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขเชี่ยวชาญ จำนวน 3 หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว 2. หลัก เพื่อให้การดำเนินการตามโครงการดังกล่าวบรรลุ มีอสมเข้าร่วมอบรม 1,920 บาท และที่จัดอบรมจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์
วัยรุ่นวัยจะเข้าสู่แรงงาน พากันเสพยาเสพติด จะทำให้ หรือในพวกที่ค้านะฮะก็ ทางสำนักงานสาธารณสุขทดลองหรืออยู่ในระยะเสพติดครั้งนี้นะฮะผมขอเป็นกำลังใจให้ท่าน
คุณประชุมรัตนศาสวิมลหวยท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเมืองนะครับ คุณประภพันธ์สาวีรัมย์ครับ คุณพัฒนาวงศ์ผามาศครับ จากรพสต หลักเขต
โครงการอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการอบรมพัฒนาฟื้นฟูศักยภาพของอสม อันนี้เป็นโครงการของ จังหวัดที่มีนโยบายให้ทุกอำเภอนะครับได้พัฒนาศักยภาพของอสม หลักสูตรอสมเชี่ยวชาญ สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ก็จะเป็น ในเรื่องของยาเสพติดซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่เรา นำมาอบรมพัฒนาฟื้นฟูก็จะเป็นหมู่บ้านชุมชนละ1คนทั้งหมด341คนนะครับในรุ่นนี้อสมนี่ถือว่าเป็นคนที่ มีความสำคัญในชุมชนนะครับ ในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของการบำบัดรักษาอันนี้อสมก็จะเป็นไม้เป็นมือในส่วนของการดูแลติดตามผู้ป่วยที่ผ่านการบำบัด มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบังคับบำบัดหรือเข้าค่ายบำบัดต่างๆนะครับอสมก็จะเป็น คนที่ช่วยเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่งในการที่จะติดตามนะครับ ในการที่ตามเยี่ยม ตามโปรแกรม ที่ ให้ติดตามเยี่ยมนะครับสถานการณ์ของ ยาเสพติด ของในพื้นที่บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้นะครับก็ ถือว่าเป็น อำเภอที่จะต้องเฝ้าระวังพิเศษนะครับ ในหมู่บ้านนี้นะครับ ในหมู่บ้านนี้ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเราก็ถือว่าคงจะไม่มีหมู่ไหนที่ว่าบอกว่าปลอดจริงๆนะครับ คงจะมีอยู่กระจายอยู่ทั่วนะครับ